สวัสดีครับผมผู้ไทด๊ำครับมื้อนี้ผมอยู่ที่อบต.ม่วงนะครับกับบ้านผมเองนี่แหละผมจะพาไปเบิ่งหนูครับที่นี่เขาเพาะเลี้ยงหนูนะครับเอาไว้จัดจำหน่ายกันกับทั่ว ภายในอำเภอนี่แหละนะฮะอันที่หนูที่ไปกินอยู่บ้านนิพนธ์นั่นแหละครับกับหนูตัวนี้แหละนะฮะหนูบ่อหนูที่แบบว่าเอ่อ บ่มีกินนะครับเลี้ยงแบบบ่มีกินเลยนะฮะเขามีวิธีขั้นตอนในการชำแหละนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการเลี้ยงดูอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ถือได้ว่า เอ่อเป็นบ่อ ปูนนะครับนี่ด้านหน้าผมนี่ครับเป็นบ่อปูนจังซี่แหละครับที่ทางอบต.บ้านม่วง นะครับเพาะเลี้ยงหนูนะฮะ ก็เป็นหนูพันธุ์นะครับหนูพุก หนูหน้าหนูพันธุ์หนูตัวใหญ่ๆนะฮะตัวบากใหญ่นะครับบางตัวก็เป็นหลายกิโลเลยนะฮะกิโลครึ่งสองกิโลก็มีนะครับกะเพาะเลี้ยงจับดีเลยนะครับบ่มี เอ่อสารพิษสารเคมีแน่นอนอันที่กินก็จะเป็นพวกหัวอาหารนะครับเสร็จแล้วก็มีเอ่อข้าวโพดอาหารสัตว์นะฮะก็จะเลี้ยงอยู่ซ้ำนี้แล้วก็เอาะลุเอาะลาน เต็มบ่อเลยนะครับ เดี๋ยวเบื้องลองกอกนะครับอันนี้เป็นเบื้องหลังนะครับ
การจับ
โอ้ มันหนูหรือหมูนี่
โอ้ประมาณเลย
หมูป่ะครับเนี่ย
อันนี้อันนี้ตัวเมียได้เนี่ย
ปลาตัวเกือบตัวเกือบซ้ำแมวเลยฮะเนี่ย
มันมีจังวะมันมันเลี้ยงลูกหรือว่านม
มันจะออกแล้วนะ
โอ้ย
อันนี้ครับเป็นหนูที่เอ่อเอาไปกินอยู่บ้านนิพนธ์นะฮะเอาจากตรงนี้แหละครับกินนี่บอมี่บอมี่กุยนะฮะ
เพิ่นท้องแก่ด้วยครับขออนุญาตเอาเพิ่นลง
โอเคครับโอเคครับ
อันนี้ตัวผู้
โอ้เสียง
อันนี้ตัวผู้นี่ครับตัวผู้
ปาด
ประมาณโลกว่านี่ครับเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักให้ดูเดี๋ยวชั่งน้ำหนัก
เอาไปช้างไปช้าง เต็น
โอเค
โลครึ่ง
โอ้
ดูน้ำหนัก
โลครึ่งครับ
โลครึ่ง
โลครึ่ง
ครับผม
ถ้าปิดตัวก็มัน สี่ร้อยห้าสิบ
โลครึ่ง ยันกัด
เลี้ยงสวยงามก็ได้
อันนี้ตัวผู้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับนี่ อ้าวลงไปนี่มีลูกด้วยในบ่อนี่
โอ้รายการว่ะ
ป้าตัวใหญ่ครับตัวบากใหญ่นะครับนี่แหละครับหนูที่เขากินกันนะฮะ
เดี๋ยวให้ประหลัดจับ
แซบแซบครับ <laughs> เลี้ยงเป็นอาหารเด้อเลี้ยงเป็นอาหารครับเลี้ยงเป็นอาหารครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ การเลี้ยงหนูนี้อยากให้หนูเชื่องนี่เห็นลองกอกบอกว่าต้องลูบหลังกันวะๆจับเขาบ่อย
จับเขาบ่อยๆครับผม
โอ้
อันนี้ตอนนี้มันหมดท่านได้จำพัดสัมผัสมันดุนะมันจะอาจจะหายนิดนึงแต่เราก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยเริ่มต้นเนี่ยถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันจะกัดไม่กัดเนี่ย ใช้ครีม
ลูบหลัง
เอาใช้ครีมลูบหลังเพิ่นเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคุ้นครับ นี่ครับ อันนี้นี่คือหนูตัวเมีย
หนูตัวเมียอันนี้คือหนูตัวเมียครับ
ที่เพิ่งเข้าชุดใหม่ เนี่ยสามตัว
อ๋อ
สามตัวในบ่อนี้นี่คือมีตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง นะครับ ชุดละหนึ่งพันนะนี่
พันหนึ่งมาเนี่ย
ครับผมนี่ตัวเมียเขาเนี่ยเดี๋ยวจับตัวผู้ขึ้นมา
อ๋อ โอ้
โอ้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 
เออเคยถือกัดอยู่บ่ครับ
บ่เคยครับ
บ่เคยเห็นบ่
เพราะว่า เพราะว่า
ปลาเคยถือกัด
คือการที่ไม่ไม่ให้กัดก็คือเราต้องมีเครื่องมือหนึ่งครีมมาถุงมือก็ต้องใส่นะครับ save save ตัวเองนี่ครับ อันนี้เราไม่ค่อยได้ลูบมันมันก็เลยอยากหายเล็กน้อย ครับ
จะจับหนูต้องลูบด้วย
ครับ
มันจะเชื่อง
โอ้โอ้
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอืม
จับหรอครับ
ครับจับแล้วครับ
เอาเริ่มขั้นตอนแรกจับขึ้นมาเลย
ถ้าถ้าไม่อยากให้เพื่อนดิ้นก็ให้เพื่อนเกาะอันนี้นะครับ
อ๋อ
เป็นเกาะ
มันจะได้ไม่แว้งมากัดเรา
เดี๋ยวเอาตัวใหม่ขึ้นมาอีก
เอาแพงนี่แพงครับแพงนี่แพง
เอาใหม่ก็ได้
เอาตัวไหน
แพงตัวงามๆนี่อยู่นี่
ตัวนี้ป่ะครับ
ครับครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเปลี่ยน
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ครับเตรียมเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยเนี่ยวันเกิดเขา
ครับ
ครับสองพฤศจิกา
ไหนพี่ไก่ไปไหนละพี่ไก่มา
กับสิบเก้าพฤศจิกา
อ๋อนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับมาเบิ้งครับมาเบิ้ง
เตรียมอันนี้อยู่ในขั้นเตรียม
เตรียมแม่นบ่
ครับอีกสักหน่อยแล้วก็ขายเลยถ้ามีผู้สนใจมาซื้อเนี่ยครับ สามตัวหนึ่งพันจะประกอบด้วยตัวผู้หนึ่งตัวเมียสอง
แต่ตัวนี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าจะเอาเอาเอาไปเอสเป็น อาหารเอสเอสเป็น เนี่ยเกาะ
ไอ้
เป็นแพ็คเป็นแพ็ค
หนูเนื้อหนูเนื้อ
หนูเนื้อหนูเนื้อ
ขายเป็นหนูเนื้อก็อายุหนูประมาณสามเดือนเนี่ยแหละครับ
ได้ยังประมาณนี้
ครับ
อ๋ออันนี้สามารถที่จะเอสเป็นหนูเนื้อได้นะครับนี่
แต่เราคัดเอาตัวมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฉยๆส่วนหนึ่งเนี่ยเราคัดออก คัดออกไปเป็นหนูเนื้อแล้วครับ
ข้อมูลแล้วก็ทำไว้
โอเคครับพร้อมขายแล้วครับนี่พร้อมขาย
ครับ พร้อมขายแต่รวมไว้อยู่นี่สองชุดตรงนี้นะสองชุด
โอเคเดี๋ยวห้องไปเบิ้งเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งตัวพร้อมขายครับอันนี้เบิ้งบ่อเลี้ยงซะก่อนครับโอ้
นี่ขนาดเขาก็คือเนี่ย ถึงวันนี้ก็เดือนกว่าเป็นปะ
อันนี้เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่าครับ
ดุป่ะนี่ดุป่ะ
อ่ายักดุในจักน้อยหนึ่งเพราะว่าไอ้คล้ายๆกับว่าเฮาบ่มีเวลาไปจับเพิ่นนะนะครับ
มัน
ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาดูมันก็เลยกลายว่าอยากอยากอยากหายจักน้อยหนึ่ง
แล้วแล้วอันนี้ข้าวโพดเอามาแต่ใส่ครับข้าวโพด
ข้าวโพดนี่ก็ซื้อมาเลยครับซื้อมาเพื่อว่าให้หนูนะอาหารหนูจะมีข้าวโพดมีอาหารหมู
อืม
เราใช้อยู่นี่คือยี่ห้อซีเล็กหนึ่งหนึ่งสามแล้วก็จะมีการเอาหญ้าเนเปียหญ้าหวานสลับให้วันอังคารกับวันศุกร์
ครับ
ครับ เออสวยอยู่แล้วเนี่ย
หนูครับ
ตัวนี้ร้ายนะตัวนี้มันจะร้ายนะครับ
มันจะร้ายใช่ไหม
ไหม
จับเลยจับจับ
นี่แหละครับหนูครับผมหนูเลี้ยงนะครับของอบตม่วง
มือใหม่ๆก็ยัง
โอ้ยโอ้ย โอ้ เจ้านี่เอ็ดค่อยตกใจเลยเว้ย ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวยูพี่ยูพี่ อยู่นี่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 
หนูหนูมันเชื่องก็ตามจับได้มั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันตัวใหญ่มันมันวิ่งไม่ไหวไปพุ่นเหรอไปพุ่นเหรอพุ่นเหรอ
ไม่ใช่ละ
นี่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 
นี่ได้นี่ได้นี่ ไม่หนีไปไหนเพราะมันเคยอยู่
ว่าหนูไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ไปไปใช่ละ
อ๋อนี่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 ต้องให้มืออาชีพ
ถุงมือครับ
พอในที่สุดก็ตามมาได้ครับ
เจ้าอย่าเว้า
การเคยหา
โอ้เกือบมันสิกัดคอยเอาเมื่อกี้นะ
เอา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 งี้เนาะ
หนูหนูหนู
ให้ทดลองก็ได้ทดลองเก่งๆหน่อย
ไม่ใหม่
เอาทำอะไรก็ได้
ใช่ใช่ใช่
ใส่โอ้ กระดักกระโดดจับไปจับไป
ตัวนี้งามงามอีหลีวะตัวนี้
ตัวนี้เป็นพุ่มเลยครับนี่อันนี้หนูเลี้ยงครับ
ตัวนี้นี่ครับมาดูตัวนี้
ตัวนี้สวยมาก
โอ้สุดยอดเลยนี่
นี่บอนี้ที่ผมว่าไอ้บอกแล้วก่อนว่าจองไว้จะไปไปขยายที่มันออกลูกแล้ว
เราต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ครับถึงจะได้หมดนี้
พันห้า
พันห้าใช่ไหมครับเหมาข้างบอลนี่พันห้า
ครับทั้ง
เบิ่งตัวนี้เด้อยี่สิบสองกันยานี่ครับเขียนไว้เลย สีโดดอยู่บ่สีโดดบ่โอ้ตัวบากใหญ่นึงครับพุ่นอ่ะโอ้หนูโอ้มันกินข้าวโพดบ่นี่ครับมันกินมัสซาลี่ซัดนะฮะมีอยู่สามตัวนะครับอย่าโดดเด้อโอ้โห
ตัวสองตัวแม่ยี่สิบเท่า
เบิ่งลูกครับโอ้โหนี่ตัวนี้อยู่เป็นกุ้มเลยครับนี่เอออยู่เป็นกุ้มเลยสองสี่หกตัวหกตัวกินกินข้าวโพดนะครับกินมัสซาลี่มัสซาลี่อาหารสัตว์นะฮะ
มัสซาลี่
ไม่ใช่ครับแผ่นรองแผ่นรอง
แผ่นรองนี่มันจะประหยัด
โอ้นี่ลูกมันเนาะลูกมันคือตัวใหญ่อะ
เขาไปซื้อจริงเขาไปซื้อ
จริง
อ่าที่ตัวอันนี้หนูครับหนูตัวแล้วกิโลเลยนะนี่
ทำให้ดู
ตีเป็นกิโลเลยครับเนี่ย
ชาวบ้านที่เขาไปเลี้ยงในพื้นดินครับก็ต้องใส่มันกี่อะไร
เดือนครึ่งได้วะหรือสองเดือน
ตุลา
เพื่อแต่เฮ็ดอีเดีย
นี่ครับหนูครับหนูเลี้ยงครับนี่
หนูเลี้ยงมันจะคุ้น
หนูเลี้ยงจะจะเชื่องนิดนึง
เชื่องเลย
เวลามันหนีมันก็ไปใส่บ่ไก่ครับ
ออกมาอย่างนี้นะ
หนูที่ผมเอาไปกินอยู่บ้านนิพนธ์ขับตะการอะอย่าปล่อยได้
เอาเอาเอาสิไหมครับเอาล้มแบบว่าอ้างหนูเนี่ยเพียงเรื่องหนูเลยไหมครับใช่สิครับถ้าถ้าอันนี้มันนิ่งไป
อันนี้ตัวประมาณโลห้าเลยบ่นะเนี่ยตัวนี้หนึ่งหนึ่งกิโลครึ่งครับนี่หนึ่งกิโลครึ่ง
เรื่องไปเบิ่งนี่แหละ
น่าจะมั่นเนาะ
ได้ครับ
น่าจะมั่นมากๆเลยตัวพุ่นน้ำครับบุตรโอ้หลายอยู่เลยขนูนี่
เอาจัด
อาเย่
เอาหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
อันนี้เบื้องหลังนะครับผมให้เบื้องเบื้องหลัง
ไม่ค่อยตื่นเลย
ถ่ายทำนะครับอันนี้
รายการยังตะกอ
หนูนะฮะเป็นบ่อเลี้ยงสิแหละครับเป็นบ่อเลี้ยง
อันนี้เราบอก
บ่อเลี้ยงที่อบตม่วงนะฮะเดี๋ยวปล่อยนิพนธ์กับเอกำลังท่ายนะครับ
เอาหนึ่งสองสามไปกัน
อันนี้มีลูกมันครับมีลูกมานำทางใต้ เป็นครอบครัวนึง
มาแล้วครับเราไปสถานีต่อไปเลยครับ
เป็น
นี่นี่
อาหารครับต้องมองเป็นอาหารครับ นี่คืออาหารนะ
เข้าไปดูตอนนั้นเลย
ไปไปไปเก็บไข่ไป
ไปเก็บไข่วะ
มือเอากัดกันกัดกัน
นั่นตีไปเก็บไข่
ก็จะเลี้ยงเป็นบ่อนะครับบ่อซีเมนต์อย่างนี้แหละนะฮะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าบ่อ แต่ก็มีสาขาอีหลายอยู่ครับมีหลายอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่งอีกสัก อันหนึ่งเด้อยี่สิบกันยานี่จะมีป้ายติดนะฮะ หกสามเบิ่งครับ มีอยู่ห้าตัวสองสี่ห้าตัวนะฮะ หนูนี่จะกินข้าวโพดนะฮะกินข้าวโพดอาหารสัตว์กับหัวอาหาร โอเค นี่แหละครับหนูอบตม่วงหนูหนูจริงๆเลยนะครับ เอามาซื้อสั่งซื้อได้นะครับที่ อบตม่วงนะครับอบตม่วงจังหวัดสกลนครนะฮะกับโบแพงครับราคาหนูนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบฮอตสองร้อยนะฮะถ้ามักตัวใหญ่เนี่ยก็สองร้อยห้าสิบ สามร้อยแล้วแต่ขนาดนะครับ
โอ้เปลี่ยนทางมาทางพี่เนี่ยรู้สึกว่ามันแจ้ง
บอก
อันนั้นนี่ดูเออ
เออสั้นแหละนะครับ
แจ้ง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 
นี่แหละครับกาชิมีพรีเซนเตอร์นี่แหละครับสีเอามาขายนะฮะเอามาขายโดยตรงสองคนนี่แหละนะครับ ติดต่อได้
ถือมีราคาแต่คนที่ถือไม่มีราคา
ว้าย คนที่ถือคนคนที่ถือแพงกว่าหนูนะครับ ยิ้มยิ้มเออ ไม่ต้องทำอะไรมีหน้าที่ยิ้มอย่างเดียว นะครับมามาซื้อได้เด้อหนูเด้อครับ หนูราคาดีหนูมั่นๆนะครับหนูพุกหนูนา
โอ้หนูหนูหนู
หลังจากที่เราเยี่ยมชมนะครับศูนย์อบตเลี้ยงหนูนะครับเป็นตัวเป็นโตตอนนี้ก็ หั่นเป็นชิ้นแล้วครับ เอ็ดเพลือเนาะนี่เนาะ
ผัดเผ็ดครับ
ผัดเผ็ดหนูนะครับโอ้เป็นแต่แซ่บนะครับผัดเผ็ดหนูนะฮะสูตรของท่านรองกอกนะครับมื้อนี้ ปกติก็ทำกับข้าวให้เมียกินทุกวันอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็มาทำกับข้าวให้พวกเรากินนะฮะ มาดูเบื้องหลังนะครับ ส่วนประกอบก็มีพริกไทยเม็ดนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเทศนะฮะเป็นพริกแกงนะครับมะเขือ แล้วที่ตัวรักเลยหนูครับหนู กระเทียม กระเทียมลงไปผัดนะครับ
ให้หอมก่อน ครับ
มันหิวคอแล้ว
หิวแล้ว ต่อไปก็หนูครับนี่ รับประกันความแซ่บแน่นอนนะครับสำหรับหนูนี้
หนูจากฟาร์มเขาเลย
กระดูกนี้กัดสามารถกัดได้เลยครับกัดกระดูกได้เลย กระดูกนี้อ่อนกว่ากระดูกไก่อีกนะ นี่ครับพริกแกงลงไปแล้วครับพริกแกงคลุกเคล้าลงไป แล้วก็ให้เนื้อของพริกแกงนี้ซึมเข้าไปในเนื้อของหนูนะฮะเว้าแล้วก็น้ำลายแตะนะครับ ก่อนที่จะโยนพวกพืชผักลงไปนะครับบัวจะเป็นกระชายนะครับพริกไทยอ่อนพริกสดนะฮะแล้วก็มะเขือแค่นี้แหละครับปรุงผงชูรสนัวๆน้ำปลาน้ำตาลลงไปนิดนึงนะครับ อ่ากินกินกินของเครื่องเทศตอนนี้ก็ ระเหยเข้าจมูกหมดแล้ว นี่แหละครับคือผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด
ลืม Black Soldier Fly Black Soldier Fly Black Soldier Fly Down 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 down
ดังๆหน่อย
เครื่องจักรที่มีชีวิต ผู้พิชิต ขยะอินทรีย์วงจรชีวิตเขานี้ มีชีวีเจ็ดถึงสิบวัน ตัวเต็มวัยแมลงเหล่านั้น ผสมพันธุ์วางไข่แล้วตาย ทิ้งไข่ไว้เป็นตัวอ่อนเกิดเป็นเจ้านอนแมลงวันลาย เป็นเครื่องจักรที่มีชีวิต ช่วยพิชิตเศษอาหารเราได้ ทุกคนจงมาร่วมใจเลี้ยงแมลงวันลายเพื่อชุมชน หนอนแมลงวันลาย หนอนแมลงวันลาย ประโยชน์เขามีมากหลายเราเอาหนอนไปใช้เลี้ยงกบเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่และสัตว์เลี้ยงนานาเขามีโปรตีนสูงค่าทำให้สัตว์เลี้ยงโตไว บางคนก็เอาหนอนไปขายทำให้